หกสิบสี่ นะครับขณะนี้เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ อยู่กับดาวดินถิ่นเมืองเลยเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ พาทุกท่านนะครับมา ชมบรรยากาศรอบๆบ่อเลี้ยงนะครับน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับแล้วก็ ในส่วนของการปลูกผัก สลัดของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมก็ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับช่วง เวลาประมาณหนึ่งทุ่มก็จะมีฝนตกนะครับแต่วันนี้เป็นวันแรกที่ ฝนไม่ตกนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับในส่วนของที่ดาวดินอยู่เองก็ ในพื้นที่ของเขตลาดกระบังนะครับ วันนี้ไม่ได้อากาศดีนะครับผมทำให้ ได้มาอัปเดตให้ น้องหอยเชอรี่ทุกท่านได้รับชมนะครับนี่ก็ เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักมากนะครับทำให้ นะครับ พื้นที่รอบๆบ่อนะครับก็ได้ แฉะนะครับผมหลังจากที่เรามุงสแลนนะครับหลังคานะครับปรากฏว่าแสงแดดเข้าถึงได้น้อยนะครับทำให้หญ้าที่ปลูกไว้ข้างบ้านนั้น ตายนะครับแล้วก็ฝนตกมา สี่ห้า วันทำให้พื้นที่แฉะเลยนะครับ อันนี้ก็นะครับอัปเดตก็คือในส่วนของ หลังคาที่มุงสแลนนะครับก่อนหน้านี้นะครับด้านข้างฝั่งกำแพงฝั่งนี้นะครับ จะสูงความสูงจะเสมอแค่ขอบกำแพงที่ทุกท่านได้เห็นนี่นะครับเนี่ย ซึ่งมันเตี้ยนะครับผมก็ได้ทำการซื้อเสานะครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับสูงสองเมตรนะครับผม มาต่อขึ้นนะครับประมาณ ให้ สูงสองเมตรนะครับเพื่อที่ว่าจะสามารถเข้าไปดูนะครับแลน้องหอยเชอรี่ได้ง่ายแล้วก็ได้ทั่วถึงนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้นะครับบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับของดาวดินเองมีอยู่ทั้งหมดหกบ่อนะครับนี่ แต่ตอนนี้ได้ปล่อยน้องหอยเชอรี่ลงแล้วสองบ่อนะครับ แล้วก็อีกสองบ่อก็เป็นบ่อ อนุบาลน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกเขาสีโกโก้นะครับ อีกบ่อหนึ่งเป็นเปลือกสีทองนะครับผม เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมกันเลยนะครับวันนี้ สบายๆนะครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็มา พาเที่ยวชม รอบๆบ่อ นะครับในส่วน ช่วงกลางคืนบ้างนะครับ มาส่องดูน้องเชอรี่นะครับบ่อนี้ก็เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับก็ได้ เตรียมพืชน้ำนะครับให้น้องใหม่วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ที่เตรียมไว้ก็จะมีในส่วนของนี่ครับ จอกกุหลาบนะครับนี่ รอบนี้ก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับก็มีแมลงหรือมีหนอนกัดกินบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะครับผม เราก็จะมีในส่วนของ แหนเป็ดนะครับ แหนเป็ดก็ตักมาให้น้องแล้วก็มี ผักกระเฉดมาไว้ให้น้องเกาะนะครับแล้วก็มีพืชน้ำบ้างนะครับจะได้เกาะได้ไต่ได้นะครับ แต่รอบนี้จะไม่มีแหนแดงนะครับเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้ผมไปตักมานั้น ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักเลยทำให้ แหนแดงนั้นกระจัดกระจายนะครับผมทำให้ไม่สามารถตักมาให้ น้องหอยเชอรี่ได้นะครับ นี่ครับบางตัวก็กินอาหารอยู่ครับช่วงนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวลองดูว่า ในค่ำคืนนี้นั้นจะมี ตัวไหนขึ้นมาไข่ให้เราได้ เห็นกันบ้างไหมนะครับ นี่ครับ กำลังกินอาหารอยู่เลยครับนี่ตัวนี้ นะครับในส่วนนี้ก็เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับแต่ว่าเปลือกเขานั้นจะเป็นสีสนิมนะครับนี่ครับ สีสนิมก็จะเข้มๆหน่อยนะครับแต่ว่าเนื้อตัวจะเป็นสีทองนะครับ ส่วนบ่อนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับ ที่เพิ่ง ปล่อยนะครับ ลูกหอยเชอรี่ลงนะครับเป็น หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับเปลือกสีทองด้วยนะครับเปลือกเขาสีทองนะครับ ซึ่งตัวจะยังเล็กอยู่นะครับจะยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวถ้าให้เขาโตขึ้นกว่านี้นะครับ ก็จะมา อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้เขาก็จะเกาะอยู่ใต้ รากของจอกกุหลาบนะครับผมทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่เป็นบ่อที่สองนะครับ ข้างบ้านก็เอา อิฐตัวหนอนนะครับมาปูรอบๆบ่อเลี้ยงน้องหอยเชอรี่จะได้เดินสะดวกแล้วก็จะได้ ไม่แฉะมากนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านข้างก็ลองดูว่า หญ้าจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับถ้าขึ้นมาก็คงจะสวยดีแหละครับนะครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ สำหรับบ่อนี้เองนะครับเป็นบ่อ เลี้ยงน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับเปลือกสีโกโก้นะครับ อันนี้เป็นเปลือกสีโกโก้นะครับซึ่ง ก็ได้ปล่อยน้องไว้แล้วสี่ห้าวันแล้วนะครับซึ่งมีส่วนหนึ่งที่ยัง ฟักไม่หมดก็มีนะครับผม ก็ส่วนตัวไหนที่ฟักหมดเราก็จะลงไปข้างล่างนะครับ ก่อตามขอบบ่อนี่ครับถ้าทุกท่านเห็นได้เห็นกันนะครับนี่ นี่นะครับเป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับเปลือกสีโกโก้นะครับตัวเล็กๆอยู่เลยครับเห็นไหมครับนี่ ตามขอบบ่อนะครับก็จะมี นี่นะครับ เริ่มโตแล้วก็มีนะครับนี่ ชุดนี้เป็นไข่ที่ผมซื้อมานะครับมาฟัก เองนะครับผม ก็จะมีพืชน้ำที่ผมให้ไว้เขาไว้บ้างนะครับ ส่วน บ่อที่สี่นะครับบ่อสุดท้ายเนี่ยที่ปล่อยไว้ตอนนี้คือ จะเป็นในส่วนของวัยรุ่นนะครับ ประมาณอายุประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนนะครับ ในส่วนของ หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เปลือกสี สนิมนะครับผมนี่น้องเขากำลังกินอาหารอยู่เลยนะครับนี่ เป็นพืชน้ำนี่เป็นจอกกุหลาบแล้วก็แหนเป็ดนะครับเพิ่งเอามาให้เมื่อเช้านี้นะครับ ปกติก็เจ็ดวันนะครับน้องเขาก็จะกินหมดแล้วก็ วันที่เจ็ดก็จะเอามาให้เขา นะครับเป็นช่วงตอนเย็นหรือตอนเช้านะครับ นี่ให้ทุกท่านได้รับชมใกล้ๆเลยวิธีการกินนะครับ กินอาหารตลอดเวลานะครับ กินเก่งกินง่ายด้วยนะครับไม่ได้ ยุ่งยากอะไรมากมาย เลี้ยงง่ายนะครับสำหรับน้องหอยเชอรี่นะครับผม แต่ก็จะมีตายบ้างก็คืออาจจะเกิดจาก ฝนตกนอกน้ำเองหรือว่าอาจจะแบบน้ำสกปรกหรือว่า อาหารไม่เพียงพออย่างนี้ก็ทำให้เขาตายได้นะครับ ก็เป็นนะครับ บ่อเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม แล้วก็ได้ ดาวดินเองนะครับได้ทดลองนะครับปลูกในส่วนของผักสลัดนะครับ เพื่อจะเอาไว้กินในครอบครัวนะครับผม เป็น ซื้อมาทดลองปลูกนะครับผม ก็ยังไม่โตมากนะครับก็มีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ซึ่งมีหลายๆท่านสนใจเหมือนกันนะครับทักมาสอบถามดาวดินเองนะครับก็สามารถ ให้คำแนะนำได้บ้างนะครับผมก็เป็นมือใหม่อยู่เหมือนกันนะครับผมหรือว่าถ้า ใครมีประสบการณ์นะครับในการ ปลูกผักสลัดนะครับ ไฮโดรโปนิกนะครับ หรือรวมไปทั้งนะครับรวมกระทั่งนะครับ ในส่วนของการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับผมก็สามารถทัก inbox มาให้คำแนะนำดาวดินได้นะครับผมก็ ยินดีจะนำไปปรับปรุงนะครับแก้ไขนะครับผมให้ มันเพื่อที่ว่าขอจะได้ให้ผลผลิตออกมาได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับดาวดินเองก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับก็ ถ้าใครมีประสบการณ์นะครับมีการแนะนำดีๆก็ยินดีเลยครับสามารถให้คำแนะนำใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถหรือว่าสามารถโทรมา บอกได้โดยตรงเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ คำพูดคำจาไหนที่อาจจะสื่อสารออกไปอาจจะ ไม่ชัดเจนหรือว่าอาจจะผิดอะไรก็สามารถให้คำแนะนำได้นะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ หลังจากที่ดาวดินนั้นได้โพสต์คลิปใหม่ๆลงนะครับผม สำหรับค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ